สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็น เหลี่ยม เสิร์ฟฟรีตายข้ามฟรีตายไม่มีบล็อกนะครับ ระหว่างค่ายอุดรเจอกับค่ายบุรีรัมย์ครับ ลูกแรกกองบุรีรัมย์จัดหนักครับ ฝั่งทางด้านหน้าเฟรมนี่คือจีนอุดรกับบอสทอบอนะครับ ส่วนทางด้านค่ายขุนโจรก็มีหนึ่งบางชัน แล้วก็เจ้ากล้องบุรีรัมย์ครับ เหลี่ยมนี้ยืนรับในสนามกันได้แค่สองคนนะครับเป็นเหลี่ยมที่ทั้งสองทีมตกลงกันครับ แต้มศูนย์ต่อศูนย์ครับแข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวครับ เสียนกเสิร์ฟมาบอสทอบอเปิดสบายครับยกสวยงามครับเจ้าบอลเตะดีครับ นี่แหละครับเจ้าบอลราชภัฏครับถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของทางค่ายอุดรครับ มาดูวงเสิร์ฟของเจ้าจีนอุดรครับ จีนเสิร์ฟของไม่ข้ามครับ ไอ้บอลมันห้าวจริงๆโอ้สวัสดีเสียยันด้วยนะครับ จีนอุดรเปิดสวย ยกไปอย่างนี้ บอลข้ามดีครับ ใครถอดเสื้อ จีนอุดรให้ผมได้ผมให้สองร้อยครับ โอ้ยสวัสดีแสนไกลดาวเรืองด้วยนะครับ จีนจีนเอ้ยกล้วยบอกว่าใครถอดเสื้อจีนอุดรได้ผมให้สองร้อยแบ่งกันพูดละร้อยน้อง มึงถอดเอ้าจีนอุดรเกทับมาห้าร้อยครับคุณกล้วยครับ ลูกนี้กรรมการว่า อ๋อไม่มีกรรมการครับฟ้องอุดรนั่งแท่นกรรมการครับแต่ว่าบอกไม่มีครับ อ๋อถามเดียวกับมันให้ผมทีครับไอ้บอสเอา <laughs> เมื่อวานเหลี่ยมหัวล้วนมันมากอ๋อ
ต้องต้องต้อง
แอดมินบินได้ปะครับโอ้ย
บอบอมีค่ากับว่าการเด้
เดี๋ยวเกมต่อไปแอดมินจะลงเตะเดี่ยวแล้วครับ แอดมินบินไม่ได้ครับแอดมินมีปีกอยู่ข้างเดียวครับ มันขโมยเสื้อผมไปครับเหลือตัวเดียวไว้เป็นที่ระลึกจีนรักเสือกล้วยมาดิ
แม่นครับ
อ้าวจีนอุดรยอมรับครับ
ขอขอดีๆไม่ให้ครับ
ฮะ
ขอดีๆไม่ให้ครับ
ขอดีๆไม่ให้ <laughs> เรื่องนี้คุยกันเอาเองนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวของจีนอุดรและกล้วยท่วมโลกครับ
เจอกันอีกหลายงานนี้
<laughs> จีนอุดรบอกเจอกันอีกหลายงานครับ ห้องน้ำชัดเจนสวัสดีคุณแมวด้วยครับ เอาเดี๋ยวยังไงครับตอนนี้
เอาสุดเอามือรับมือรับ
ศูนย์ต่อศูนย์ครับจีนอุดรเสิร์ฟ
เออไก่ตัวนี้ร่องจะสามสองอยู่เงี้ย
จีนอุดรเสิร์ฟกล้องบุรีรัมย์เปิดสวยครับ ตั้งมาอย่างนี้
ตะกร้อแตกวะนี่
โอ้โห
ลง
เตะฉีกซ้ายได้ดีครับ เอานั่งครับนั่งครับขอทีเลยว่าให้เกมครับ
กิน หาที่ กิน หาที่ เฮ้ยมือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ
เสื้อสีเหลืองกางเกงสีเขียวนี่คือเสียนกบุรีรัมย์ครับ เสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟมาจีนเปิดซ้ายมีหลุดครับแต่ยังอยู่ เจ้าบอลโอ้ยกล้องเปิดแบบนี้ ยกมาระเบิดดีครับ
เอากินมาสามสองมา กิน
แต้มแรกตกเป็นของบุรีรัมย์ครับ
กิน กิน
ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สองหมื่น
กิน
บาทครับ
สามสอง
สวัสดีคุณอัศวินด้วยนะครับ บักบอดมันยังชอบเถียงเหมือนเดิมเลยโอ้ยเป็นสไตล์ของเขาครับว่าเขาไม่ได้ครับ
รูปหล่อกินสามสองพันเดียว สามสอง
แสดงว่าเสียยันนี่มีแผลกับบอสทบใช่ไหมครับ
สามสองพันเดียว ฮะ
เสียยันบอกท่าเดียวครับ
อะไรเต็มเท่าก่อนมันไม่เท่าดิ
เสียยันบอกท่าเดียว
เร็วๆสามสอง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับจีนอุดรเสิร์ฟ หนึ่งบางชั้นเปิดมีเซครับยกมาล้นหรือเปล่า
เวอร์เป็นขา
เจ้ากล้องยังตามมาเวอร์ได้ครับ
เอาไงกิน ห้าสามไป ห้าสามพันห้าไป
หนึ่งต่อศูนย์ครับเสียนกเสิร์ฟหยอดบอสเปิดสวยครับ ยกใบเจ้า บอล กระโดดเขี่ยได้ดีครับ
ไปที่ห้าสามต่อห้าสาม
สวัสดีคุณเนนครินทร์ด้วยครับเสมอเสิร์ฟครับเอา
พันห้าลูกหล่อพันห้า กิน
เอ่อใครจะจับกับคุณเนก็ทักส่วนตัวกันเอาเลยนะครับ จีนอุดรหยอดไม่ข้ามครับ
บอสบอสบอสหาสามบอส โกโก้โกโก้ห้าสามโกโก้
เอฟ ซี หนึ่งมายาลาบครับเอา
ใครวะ
เสียยันไม่กระดาน
โอ้ยอมแล้วครับไม่ต้มได้บุญดี
โอ้ลูกนี้เจ้าบอสเปิดโดนตัวครับเสียครับ ถือว่าเสียนกออกลูกเสิร์ฟได้ดีครับ
เสียยันเสียยัน ผมจะดึงตัวเสียยันไปไม้กระด้านกับเขาอยู่คนอื่นอยู่ด้วยจะไปบอกใครได้เราไปกันสองคนเนาะ
ไม่มันตะกร้อสามคนไม่หนุกมันน่าจะหนุกอยู่ครับเพราะว่ายืนรับในสนามก็ได้แค่ทีมละสองคนนะครับ โอ้โหโดนตัวอีกแล้วครับ
ไม่ได้อะไร
คือเสียนกกับเจ้าบอล
เนี่ยเห็นไหม
อุดรเนี่ยไม่สามารถเข้ามารับในสนามได้ครับเป็นเหลี่ยมที่ทั้งคู่ตกลงกันครับ
บอย เวลาเราจะเล่น
สามต่อศูนย์ครับเสียนกเสิร์ฟ พลิกเน็ตอีกแล้วครับโอ้โหเสียนกเสิร์ฟดีมากครับ ไอ้จริงๆเสียนกนี้หน้าแรกเสิร์ฟฟรีตายกับดีดี้บ้านประขามนะครับ
ก็ได้อีกอะแต่ต้องเสิร์ฟท็อปนะ อืมมาสิฝากช่วยฝากพี่ยาบอกบอกบอกพี่ยาด้วยพี่ยาอยู่ไหม พี่ยาจาก
สี่ต่อศูนย์ครับเสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ หยอด เอ้า บอสทบย้ายฝั่งครับเสียนกก็ยังตามไปอีกครับ
แล้วก็งาน ไอ้บอสไอ้บอสเก่งงาน
งานทุ่งศรีเมืองใช่ไหม ห้าต่อศูนย์ครับเสียนกเสิร์ฟ หยอดอีกทีครับ
ไปแล้ว
โอ้โหหลุดยาวเลยครับตอนนี้ครับ
เสิร์ฟดี เสิร์ฟดี
ลูกเสิร์ฟเสียนก บอสทอบอถึงกันร้องเลยครับ หกต่อศูนย์ครับเสียนกเสิร์ฟหยอดอีกแล้วครับ อือหือไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ
เสิร์ฟดีได้วันนี้
เสิร์ฟดีนะ
เสิร์ฟดีมากเลย
มีทางเดียวกินเสียนกได้ดึงเสาตึงๆให้มันเด้งกลับ
เนี่ยสูง
เสียนกเพิ่นมักเสิร์ฟวัดเน็ตเด้ ศูนย์ต่อศูนย์ครับจีนอุดรเสิร์ฟ
ศูนย์ต่อหก
หนึ่งเปิดเข่าไม่ดีเท่าไหร่ครับยกมาอย่างนี้ระเบิดดีครับ
ตะกร้อแตกก็แตกเนาะ
ชีพหายแล้ว
เสิร์ฟม้วนเดียวจบครับแผนนี้ต้องรอลุ้นกันต่อครับบอสทอบอยังไม่ได้ออกลูกเสิร์ฟเลยนะครับ
ตายไปกินเลย
ทีเด็ดของทางค่ายอุดรก็คือลูกเสิร์ฟของบอสทอบอนี่แหละครับ
ไปแล้ว
ลูกออกครับ
อาด หาสิบหา หาสิบหาสิบเลย
มึงจะตั้งอยู่มึงเปิดมาเถอะไอ้เหี้ยจับยังไม่ได้เลย กูยังงานออกมามันเขามันเนียนทำยังไงวะ
หนึ่งกล้องเสียนกช่วยเสิร์ฟเจอกระโดดี้บักขามได้ไหมครับแอดโอ้ถ้าจะยากครับ
เอาง่ายๆนะบอกเขาหน่อยว่าได้แต่ว่าต้องเสิร์ฟ top
เออเสียเสียนกน่าจะบอกว่าได้ครับแต่ว่าต้อง
เสิร์ฟ top
ห้ามเสิร์ฟหลังเท้าใส่กันครับ
อืม
หกต่อศูนย์ จีนอุดรยกสวยครับ เจ้าบอลก็ยังเตะไม่เต็มเท้าครับ
เอากูเปิดถ้ากูอยู่อันนี้กูเปิดตัว
ไม่มันเลยไปดูบอลก่อนเดี๋ยวมาครับสวัสดีคุณพงศกรด้วยครับ
คนเขาเข้ามาดูเขาก็ดีกับเราเนาะเขาก็มาดูมา
วันวันเล่นแต่การพนันนะแอดเอ้าสวัสดีเซียนเปียกด้วยครับ
ไอ้เปียก
เออ
เปียกเปียกพี่เอาไอ้โลเปียก
ลูกออกครับเอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเพจปิวคุณจะพูดไฮลงไฮโลไม่ได้นะ
เปียกมันไม่เกี่ยวเราเราไม่ได้ยุ่งกับเพจ
ไม่ถ้าคุณไม่ชวนผม
เราไม่ได้ยุ่งกับเพจ
ได้ <laughs>
เปียกเปียกมาเลยเปียก
เลิกได้เลิกนะการพนันมาใส่โอ้ยเซียนเปียกเมื่อคืนก็ลืมถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปตัดคลิปมาแบกเมคุณเถอะเบิงโลด
หัวเปียก หัวเปียกเบิดมันขึ้น
เสียนกเสิร์ฟมาลูกออกครับ เสิร์ฟหลังเท้าใครจะรับขนาดพิเศษยังยอมโอ้โหจริงครับยอมรับว่าน้องดีดีมาสดจริงๆครับ สวัสดีเสียยะสุพรรณด้วยครับ
เนี่ยมาแล้วพี่ยะ
แอดบอก แอดบอกหนึ่งมายาลาบกลับบ้านได้แล้วครับทางบ้านให้อภัยแล้ว
กลับยังไงเงินไม่มีลูกพี่ขอสามร้อยแล้วหายหน้าหายตาเลยเมื่อคืนผมขอตังค์เฮียสามร้อยบอกว่ากินด้วยแล้วแพ้ไอโดโรดีๆพี่แบ่งให้กุ้งไปแล้วแบ่งให้ไม่เกี่ยวอะไรผมขอพี่พี่ไม่ให้ตังค์ผมผมมีค่าน้ำมันกลับจะกลับยังไงพี่ชายพี่ยะ พี่
<laughs> เสียยะครับเดี๋ยวหนึ่งมายาลาบส่งเลขที่บัญชีให้โอนค่ารถให้หนึ่งมายาลาบนั่งรถไฟกลับสักสามร้อยหน่อยนะครับ
โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว
เสียนกเซิร์ฟ จีนอุดรเปิดเสียครับ เอ้าแอดมินลืมดูแต้มเลยครับแต้มเท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์เสิร์ฟ เสิร์ฟเข้ากลางโอ้โหเสิร์ฟเจาะเข้าช่องได้ดีครับ
แปด เสิร์ฟดีว่ะ เสิร์ฟดีเลยแต่ว่ามันเสิร์ฟบ่กินแน่นอนมันบ่เสิร์ฟกินโดโดดิ
ห้องเมียน้อยชัดเจนครับสวัสดีคุณมอส โดโซะด้วยครับ เลิกไม่ได้ก็ต่อห้าสี่เผื่อด้วยนะโอ้ตอนนี้ราคาไม่ใช่ห้าสี่แล้วครับ
เจ็ดหนึ่งตามแต้มแล้ว
<laughs>
แปดหนึ่ง
แต้มแปดต่อศูนย์ครับ เสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ
อึบเข้าไป
โอ้โหโดนแถบขาวไม่ข้ามครับ สอดแจ้งบ่ครับคืนนี้โอ้คืนนี้บ่สอดแจ้งนะครับผม การพนันไม่ดีนะครับผมเลิกแล้วเมื่อกี้นี่เองมาสโอ้ยสวัสดีคุณโกพิทักษ์ด้วยครับ จีนดูเสิร์ฟของกล้องยังเปิดได้สวยครับ
ผมติดหนี้ติดสินใครผมไปเคลียร์ทุกคนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี
หนักหน่วงจริงๆครับ ชิงเท่าไหร่ครับแอดชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับ แปดต่อศูนย์ครับ ลูกออกครับ
ไอ้ผมมนผมมนผมมน
ลูกเสิร์ฟเสียนกก็ไม่ธรรมดานะครับสวัสดีคุณวิษณุวิษณุด้วยครับ
แฟนแฟนน้องมันทำงานอย่างธนาคาร ทำงานอยู่ ธนาคารอยู่ แต่ทำงานธนาคารอยู่ธนาคาร
ศูนย์ต่อแปดครับจีนอุดรเสิร์ฟ
ออก
ลูกออกครับ สนามนี้ถือว่า โดนขอซะให้เบียร์สองขวดให้ซื้อก่อนเลย
ทหารจะใช้ทหาร เอาเบียร์สองขวด
เสียนกเสิร์ฟออกครับ
เรียนจังหวัดพันหนึ่งอ่ะ
แอดว่านะตอนนี้ใครเสิร์ฟดีสุดครับโอ้ยผมก็ว่าดีดีบักขามแหละครับ
โจ้ว่าเออข่อยทหารอย่างนี้ข่อยออกมาแล้วข่อยทหารเลย
จ้างจ้างจ้างเตะก่อนลอยหนึ่ง อยากเตะ กล้องบุรีรัมย์โอ้โหหนักหน่วงจริงๆครับ
ตะกร้อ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  ตะกร้อตะกร้อ
เจ้าบ่ย่างไอ้ข่อยเลยอ่ะ ย่างไงเด็กเสียพันเลย
ตอนนี้ฝั่งบุรีรัมย์เป็นต่อเยอะครับ โอ้ยอย่าไปถามไม่กันมาเบิ้งไล่สดนี่ปันปวน บ่ได้พากตะกร้อเลยกันเทพโยเขามาเบิ้งไล่สด ข้าแต่อ่านคอมเมนต์เทพโยบ่อ่านก็เครียด ปวดหัว
เทพโยรวยยังวะ เทพโยผมถามเทพโยจริงถ้าเทพโยดูอยู่
บ่เทพโยบ่เข้ามาเทพโยบ่เข้ามา
รวยยังวะแกอยู่แคนาดานี่ผมจะไปอยู่
ศูนย์ต่อแปดครับ
พี่หนีนี่ไปอยู่นู่นอยู่
หนึ่งบางชันยกซ้ายค่อนข้างห่างครับอืมขู่กล้องยังเตะได้ดีครับ เดี๋ยวจะบอกป๋ายามาจัดการมา <laughs> แปดต่อศูนย์โอ้โหเสิร์ฟเข้ากลางสวยครับ เหมือนจีนอุดรกับบอสทอบอนี่ไม่เคยยืนคู่กันหรือเปล่าครับจังมีจังหวะกักหลายลูกครับ แล้วก็เข้าเส้นครับ จ้ะ จังไรก็เสียเสียนยามมั้ง
มันได้ย้ำเมาจะเสียเสียนครับ
<laughs> ยอมรับครับ เก้าต่อศูนย์ครับเสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟสกอร์ค่อนข้างขาดครับ บอสเปิดสวยครับจีนอุดรยกอย่างนี้บอลน้อยได้เตะแล้วครับอ๋อไม่ใช่บอลน้อยครับบอลราชภัฏครับ กว่าจะได้เตะครับเจ้าบอลครับ
เดี๋ยวสุดแล้วกูต้องตายดิเฮ้ยตัวชง
อุดรสู่ได้บ่ครับแอด สู่เลี่ยมใดครับ ช่องปลอมหรือช่องจริงครับเนี่ยช่องจริงสิครับ นี่แอดมินออฟตัวจริงครับผม ถ้าแอดมินออฟตัวจริงนี่จะมีเมียอ้วนๆนะครับ ดีดีก็เสิร์ฟบ่กินแอดดอกโอ้ยก็เบาไปครับ <laughs> แอดมินครับสนใจ สนใจหนูพกเนื้อแน่นชำแหละแล้วกิโลละสองร้อยบาทเอาไปผัดเผ็ดแซ่บๆบ่ครับโอ้ยแอดมินไม่กินหนูครับ
กินแต่น้องหนู
แอดมินกินแต่หมูครับ
กินแต่น้องหนู
เพราะว่าเมียแอดมินนี่ผู้เดียวซ้ำผู้สาวแถวนี่สามคนหมดเลยครับ <laughs> สั้นอย่างเดียวครับบังพัดลมครับน้ำนอนน้ำกัน
นึกว่ากินแต่น้องหนู
เอาชมเกมกันต่อครับจีนอุดรเสิร์ฟ
ตะกร้อแตกวะนี่ผมถามนี่
กล้องบุรีรัมย์
เด้งโอนตังให้เมียหน่อยนะ
หมีขาวกลับแล้วบอกครับแอดโอ้ยหมีขาวต้องไปตีไก่เงินล้านต่อครับ
ห้าร้อย ไอ้โดโดโอนเข้าแล้วเมื่อกี้ผมเขาได้ไหม โอนไปไหมห้าร้อย
เอาแต้ม เก้าต่อศูนย์ครับ เสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ ทัดเน็ตออกครับ ตอนนี้ทางด้านเสียนกเหมือนจะจี้บอสทอบออยู่คนเดียวครับ
อ๋อวัดเป็นหมู
<laughs> ศูนย์ต่อเก้าครับจีนอุดรเสิร์ฟ หนึ่งบางชั้นเปิดเข่าซ้ายตั้งมาตะก้อแตกดีครับ
ตะกร้อแตกป่ะครับนี่
เออมี
ขาหักเลยครับ
เออผมยังเตะเดียวไหวขึ้นเราเนี่ยใส่คู่ต่อสู้ผมผมยังไหวขึ้นเราทำทางเจ็บ
ยังสู้อยู่ดี
สูงขึ้นเรา
เอาบอกในหลุมดีกว่าเข้ามาเปรงเปรงอยู่ใส่ว่าเปรงเปรง
คู่ต่อไป มีไหมครับแอด
เอาวะถูกวะ
คู่ต่อไปแอดมินเตะเดี่ยวครับ <laughs> เวทแปดนาทีครับ โอ้บอสทอบอแตกอีกแล้วครับ เสียนกเสิร์ฟพลิกเน็ตดีมากครับ เก่งบอลแอดสองหนึ่งผมว่าสูสีจ้า <laughs> เออส่ง ก็ถ้าน้องหิวข้าวเมื่อไหร่ก็มาครับเดี๋ยวแอดจะต่อสองหนึ่งให้ครับ
เอาแปนเอาเอาเอาสวยมาที่ละ
พี่ออฟกลับมือใดครับเออผมกลับ ผมกลับมือฮือครับ เอามาดูวงเสิร์ฟของจีนอุดรครับ
มาใจมาช่วยมา เอาฝามา
ศูนย์ต่อสิบครับจีนอุดรเสิร์ฟ
ผมมีแต่ลูกอย่างเดียว
หนึ่งบางชั้นเปิดสบายอย่างนี้ระเบิดดีครับ ใช่บอสโคราชแมนบอครับแมนบอหนึ่ง
ใช่ครับบอสทบอบอสโคราชครับ
อ๋อใช่แล้วครับ
บอสโกโกวาครับเมื่อคืนที่เขาชนะเดียวเหลี่ยมเดียวเสือฟรีครับ
คนที่เป็นพระเอกในเหลี่ยมเดียวเมื่อคืนนะครับที่ชนะเจ้าจ่อยอุดรครับ
คือใสสุดก็แผลแผลนี่คือใสสุดเมื่อคืนเนี่ยแผลที่ใสที่สุดคือแผลบอสนี่แหละครับ
มือฮื้อพนะเอาก็ที่มือฮื้อตัวครับ
เรียบร้อย
<laughs> ว่าให้ว่ามือฮื้อที่ให้ว่าจังไดครับโอ้ลูกนี้เจ้าบอลเตะออกครับ โดนปลายเกิบครับ
บอย วาสนา
ใช่หนึ่งบุรีรัมย์ไหมครับสวัสดีคุณรัฐเดรัฐ รัฐชาด้วยครับ แมนบอผมอ่านถือวะ อ๋อบอสน้ำพองครับนี่ดีเขาบอกบอสน้ำพองอยู่ดี
โอ้ไปพูดละบอสขอนแก่นบอสน้ำพองไปเลย
สวัสดีช่างวุฒิด้วยนะครับ ใช่หนึ่งบุรีรัมย์หรือเปล่าใช่ครับผม บอสเปิดสวยครับต้องยกเองครับ อืมบอลยังเตะได้ดีครับ
บอกบอลไม่ได้ตีไอ้เทียจนเครียดเนาะบอลเนาะ ไม่ได้ตีอะไรด้วยมึงเนาะ
เอา
เดี๋ยวบอลมาสิบอลแตกประมาณเก่าหน่อยอะไรบอล
อ๋อชมเกมกันต่อครับ ศูนย์ต่อสิบเอ็ดครับ หนึ่งเปิดหลังเท้ามีเซครับแต่ยังอยู่ เก่งบักขามมาไหมครับบอลน้อยลงหรือยังดีดี้เตะกี่โมงครับโอ้ยคุณกล้วยครับคุณจะถามใครกันแน่ครับ
กล้วยท่วมโลกเลย
<laughs> เออกล้วยรวมโลก อืมเออคุณกล้วยอยู่ไหนครับเอางี้ดีกว่าครับคุณกล้วยท่วมโลกครับคุณอยู่ไหนครับ
กล้วยท่วมโลกไปเตะเมืองพลไหมถามดู ออฟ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 ถามไอ้กล้วยไปเตะเมืองพลไหมนะ ได้ไปเตะงานนิ้วเมืองพลไหมถามให้หน่อย
เออกล้วย
ไปเตะคู่ใครถาม
คุณกล้วยท่วมโลกครับคุณได้ไปเตะที่เมืองพลหรือเปล่าครับ
ไปเตะคู่ใครถามหน่อย
ลองยืนเสิร์ฟหน้าคู่ ขนานของหนึ่งบางชันครับเข้ากลางได้ครับแค่แนวคิดอ๋อก็มีผลครับ
นี่เดียว
ลูกนี้เสิร์ฟออกครับนิดเดียวครับ
ไอ้ยะไอ้กูว่าคนอารมณ์เสือไปเลยไม่มีเห็นตั้งแต่
เอามันแตกมันเรียนเลยเนาะ
ท่านผู้ชมที่รับชม ผ่านทางไลฟ์สดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปครับผมบอลท่วมโลกกล้วยบักขามครับโอเคครับน้องกล้วยครับ
โอ้ยหยอกแล้วเนาะ
ไปไปไปมืออื่นกล้วยไป
เตะคู่ใครเตะให้ทีมใคร ใครใครส่งใครส่ง
เออเขา เตะเตะคู่บอล
บูบอลน้อยไอ้เก่งบ่ บอลน้อยบอลอะไรกันเนาะ
จีนเสิร์ฟไม่ข้ามครับ โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันครับคุณคุณกล้วยครับคุณกล้วยไปกับเมียคนไหนครับมีคนฝากถามครับ
แน่ แน่ตั้งแต่เร็ว
สิบเอ็ดต่อศูนย์ครับเสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ ลูกออกครับ สวัสดีคุณพี่ยอ เราซับด้วยครับกินข้าวยังแอดกินแล้วครับผม กล้องบุรีรัมย์เปิดโอ้ยล้นมาเป็นแต้มแรกของทางค่ายอุดรหรือเปล่าครับยกไปเจ้าบอล อืมแต้มแรกได้แล้วครับปลดล็อกแล้วครับ แอบกองเชียร์มีเสียงกันลั่นครับ ดูบอสครับ แอ บอสทอบอยังมีเสียงอยู่ครับ ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่อารมณ์ดีครับบอสทอบอครับ หนึ่งต่อสิบเอ็ดครับ อยากเดียวกับแอดมินติดต่อทางใดครับโอ้ยต้องติดต่อกับทางเมียแอดมินแหละครับเพราะว่า แอดมินไม่ค่อยเตะง่ายๆครับ เพราะว่าต้องขโมยตังเมียได้ก่อนครับถึงจะได้เตะครับ มุมกล้องสูงกว่านี้ได้ไหมครับแอดมุมกล้องสูงได้แค่นี้ครับ เสียนกเสิร์ฟมาบอสเปิดเข่าซ้ายจีนอุดรยกไป ฝรั่งเศสเตะแล้วครับโอเคครับคุณกล้วยครับ หนึ่งต่อสิบเอ็ดครับจีนอุดรเสิร์ฟ หนึ่งบางชั้นเปิดสวย ยกมาอย่างนี้ระเบิดอืมคู่กองเขี่ยเบาๆครับเหมือนเล่นสบายใจแล้วครับตอนนี้ครับ
รับลูกเสิร์ฟซุปเปอร์กรีนเนาะรับสำบายโพดเนาะ บ่มีเศษเม็ดเลย
สิบเอ็ดต่อหนึ่งครับเสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ
สายตาดี
บอสเปิดไม่ดีเท่าไหร่จีนยังยกสวยครับ ลูกเตะของเจ้าบอลนี้เริ่มเริ่มเข้าข้อแล้วครับ เริ่มเล่นดีขึ้นแล้วครับ หนึ่งต่อสิบเอ็ดครับจีนอุดรเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เจ้ากล้องบุรีรัมย์แตกครับ แน่ดูบอส แหมบอส <laughs> บอสทอบอ
ห้าแต้มห้าแต้มลูกรอ
บอทบบอกว่าเสมอผมได้ถึงสี่แต้มครับ
ไม่ไม่ไม่สี่กินดิ ไม่ก็ ก็มาสองเท่าก็มาสองเท่าอ่ะ สองแต้มสองแต้มเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้สี่สี่แต้ม
พอพอพอเลิกเลิก
ได้ไหมครับป๋า
เดี๋ยวครับ ตะกร้อเข้าเส้นครับกับตะกร้อบางกอกบรรยายได้ไพเราะที่สุดแล้วครับโอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับน้องกล้วยครับ
เอาน้ำเวียงนะผมดู
ถ้าหิวข้าวเมื่อไหร่มากับซันนี่เมื่อไหร่เข้ามาในซอยให้ซันนี่พามาหาแอดมินที่ในซอยลือชานะครับเดี๋ยวแอดมินจะเลี้ยงข้าวครับ
น่ะเพราะอะไรสัตว์
เดี๋ยวพาไปจีบสาวพยาบาลด้วยครับ
อีแม่มีงานกูไอ้เหี้ยจับปั๊บขวปั๊บเลย
เพราะว่าซันนี่นี้มากินข้าวกับแอดมินประจำครับ สิบเอ็ดต่อสองครับฝั่งทางด้านเสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ
ต่อห้าสี่ถึงต่อห้าสี่ถึงแล้ว ห้าสี่ถึงสี่
อัครเดชไอหนึ่งตีครับแมนครับผม
เท่าไหร่มึงอะ
กองบุรีรัมย์เปิดสวยครับ เอาติดเกี่ยวครับโอ้โหได้มาอีกหนึ่งแต้มครับเอา คือว่าขามฟรีบ่แม่นขามฟรีตัน อ๋อเป็นเหลี่ยมแรกข้ามระหว่างครูก้องบุรีรัมย์กับเจ้าบอลอุดรครับ เสียนกเสิร์ฟบอสเปิดสวยแล้วครับ เอ้า ลูกนี้เจ้าบอลไม่ยอมเตะครับ กระโดดวืดครับ
สามร้อยอ่ะ
แอดมินสี่สิบขวบยังครับ กล้วยซันนี่อยากยืนด้วยครับสี่สิบแล้วครับผม แอดมินอายุสี่สิบสองแล้วครับ สวัสดีท้องฟ้าอากาศด้วยครับ เอาแต้มเดียวเกมครับ สิบสองต่อสองครับเสียนกเสิร์ฟลูกออกครับ
ไอบอลไปแล้วไอบอลไปแล้วไม่เอาแล้วไอบอล ไปแล้วกดดันกูเปิดแตกแล้วแปดหน่วย แต้มสองต่อสิบสอง
สองต่อสิบสองครับจีนอุดรเสิร์ฟไปหนึ่งบางชันเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังยกมาสวยครับ โอ้ยขู่กองเตะติดเน็ตครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ ตามมาห่างๆครับ แต้มสาม ต่อสิบสองครับ
การนี้แหน่อยากอายเขาอ่ะ
จีนอุดรเสิร์ฟยอด ไม่ข้ามครับ
มันรอดนะรอดนะ
โอ้ยแพ้ก็เห็นดอก
สองต่อสิบสามครับ เอ๊ะ สิบสองต่อสามครับกรรมการพาแอดมินนับผิดครับต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับ สกอร์สูสีแท้ ก่อนลงสนามต่างคนต่างอ่านกินกันแหละครับ คำว่าตะกร้อไม่มีคำว่าใสครับมีแต่คนอ่านกินกันครับต้องลงในสนามถึงจะรู้ครับว่าใสหรือไม่ใสครับ หนึ่งเปิดหลังเท้าครับยกซ้ายโชว์เลยครับ ลูกเดียวเกมครับสิบสองต่อสามครับ เสียนกเซิร์ฟลูกออกครับ เอาฝากดอด้วยครับบวอมสู่ผมเมื่อไหร่ด้วยครับ ผมฟิตตลอดเวลาด้วยครับเอา จีนอุดรเซิร์ฟ หนึ่งเปิดสบายยกมาอย่างนี้ระเบิดแน่นอนครับ
เสียพันแปดในเฮียทีนี้ ไป
พี่อ๊อฟภาคภาษาอุดรให้ฟังนะครับโอ้ยผมภาคบอกภาษาอุดรบ่เป็นครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ยังอยู่จีนอุดรยกเจ้าบอล ขู่กองเขียวไม่อยู่ครับ แอดเตะนี่ไลค์ไหมครับไม่ไม่ไลค์ครับผมแอดมินกลัวคนท้าเตะทั้งประเทศครับไม่เอาครับ กล้องเปิดซ้าย ดีนะเปลี่ยนมวย สากสารดังแอดมินไปนิดเดียวครับ <laughs> บอกบ่ได้ดีครับเออเลี้ยมนี่บ่มีบอกด้วยครับ โอ้โหเกมครับจบเกมครับ สรุปผลการแข่งขันครับ ฝั่งทางด้านบุรีรัมย์ชนะค่ายอุดรไปได้ครับเอาลงสนามครับลงสนามครับจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแอดมิน